คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม เกม FC24 ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ผมอัดมาจากจอ MSI MAG345CQR จอคุณภาพสูงที่มาด้วยจอโค้ง ultra wide 34 นิ้ว VA Refresh Rate 180 Hz 1 millisecond ตอบสนองการเล่นเกมอย่างรวดเร็วและด้วยความเป็นจอ ultra wide ทุกคนจะเห็นสนามบอลกว้างขึ้นและยาวขึ้นมากับความโค้งระดับ 1000R ที่โอบล้อมสายตาได้ดีแม้จะเป็นจอยาว ultra wide ก็ยังนั่งดูได้แบบสบายตาและด้วยเทคโนโลยี Wide Color Gamut ให้สีสันที่สมจริงทุกการเล่นของทุกคนจะทำให้เราอินไปกับตัวเกมหากสนใจสินค้าจาก MSI รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC24 กลับมาอยู่กับ Euro2024 นะครับผม part ที่ 1 ทีมชาติเยอรมันครับและก่อนที่ไปรับชมไม่ลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคุณผู้ชม part นี้ก็ขอ100ไลค์และขอคน1 sub พาช่องผมไปถึง 30,000 Subscribe ด้วยนะครับผมก็ทีมชาติเยอรมันนะครับผมจะเป็นทีมสุดท้ายนะครับที่ผมจะทำในโหมดนี้นะครับผมเดี๋ยว part ต่อไปเราก็จะกลับไปเล่นใน Manager Mode กับ Player Mode แล้วนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันครับผมกับซีรีส์สุดท้ายของ Euro 2024 ครับทีมชาติเยอรมันครับผมไปครับเอาละครับคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่ formation เลยนะครับผมจะเอาตามที่อิงจากที่เขาตั้งมาให้เลยนะครับผมกองหน้าจะเป็นไคฮาแวร์ตนะครับผมกองกลางมีกูโดกันเวิร์ดแล้วก็จามาโมเซล่านะครับผมกองกลางตัวรับมีโทนี่โค้ดกับเอนดริชนะครับผมกองหลังนี่มีลูดิเกอร์กับพิต้านะครับผมแบ็คขวาคิมมิชแบ็คซ้ายเป็นราอูมและโกเป็นมานูเอลนอยเออร์นะครับผมก็จะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไปลองดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคุณผู้ชมไปครับเอาละครับคุณผู้ชมกรุ๊ปของเราก็ไม่หนักมากนะครับผมมีเยอรมันสกอตแลนด์ฮังการีและก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเกมแรกครับเราจะมาเจอกับสกอตแลนด์ก่อนเลยพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผมไปครับ let's go เอาละฮะนักเตะของเราก็จะเป็นประมาณนี้ชุดใหญ่จะเต็มครับผมไปฮะก่อนจะไปรับชมฮะให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ FC 25กำลังจะออกแล้วคุณผู้ชมก็ช่วยสนับสนุนได้นะครับผมผ่านทาง Super Thanks นะครับผมเพื่อผมจะได้เอาไปซื้อเกมนะครับผมให้คุณผู้ชมได้ดูกันในตอนต่อๆไปด้วยนะครับไปครับเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go ไปฮะเตรียมตัวให้พร้อมครับผมนัดเปิดสนามครับผมอยู่กันที่เบอร์ลินนะครับ
Getting off to a flying start is the goal at the beginning of any group stage.
ไปฮะ เตรียมพร้อมฮะเกมนี้ ต้องดูครับผมว่าทีมชาติเยอรมันจะเป็นยังไงอันนี้
Match day one coming up at the European Championship.
ผมก็ไม่เคยเล่นไม่รู้เหมือนกันว่า formation แล้วจะ เป็นยังไงนะครับ
Which team will come storming out of the traps today?
ผมสำหรับเยอรมันนะเจ้าบ้าน ครับผมลุย และบอลอยู่นี้ราอูมตัดได้ครับผม
Thinking there.
และไหลมาต่อเอลคลายกุโดกัน จังหวะนี้มองครับผมและช่องมันสวยครับช่องมันสวยครับผมเจ้านี้ช่องมันสวยโมเซล่ามาเองเจ้านี้โอ้โห มาต่อเจ้านี้ที่เอลคลายกุโดกันและไหลมาที่จามามูเซล่าครับต่อมาถึงด้านใครฮาแวตเจ้านี้โอ้โหก็ยังไปต่อไม่ได้ครับแน่นเหลือเกิน และบอลอยู่นี้เอนดิตัดได้เอนดิตัดได้เจ้านี้ตบมาต่อบอลมาที่เวิร์ดและไหลมาโอ้โหแม่งเอ๋ยจ่ายบอลกันไม่ดีเลยครับ และบอลที่จามามูเซล่าเจ้านี้ไหลมาต่อใครฮาแวตหลุดมาแล้วแล้วก็ยิงทักทายมาโอ้โหแม่งเอ๋ยยิงได้ห่วยแตกสัตว์ นะครับบอลไหลมาต่อเจ้านี้มาที่แอนดรูโรเบร์ตสันครับโรเบร์ตสันเจ้านี้ sprint ขึ้นมาครับผม และโดนไล่อยู่เจ้านี้โรเบร์ตสันยังถึกต่อไปได้ครับแล้วบอลมาที่แชงแลนคืนมาต่อเจ้านี้ครับบอลมาที่กิลมัวและกิลมัวตบขึ้นมาจังหวะนี้จะเข้าแล้วโอ้โห และยังได้บอลอยู่ครับฝั่งตรงข้ามยังได้บอลอยู่จังหวะนี้มาที่แม็กกินยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปครับโอ้โห บอลมาที่คริสตี้ เจ้านี้โดนชนได้อยู่ครับและไหลมาต่อตัวนี้ได้เวลาส่วนครับโทนี่โค้ดแทงมาต่อตัวนี้ครับบอลมาที่ไคฮาแวตเอาแล้วครับผมและฮาแวตมาต่อตัวนี้แล้วยัดเสาแรกไปเลยแล้วก็โอ้โหเซฟได้ครับผมทางด้านของกันครับ แม็กกินจังหวะนี้เอาไงฮะบางสวยไปครับผมไปครับผมจังหวะนี้ไปครับผม ไคฮาแวตโอกาสของนายมาแล้วนะโอกาสของนายมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็ปั่นซ้ายลูกนี้ก็โอ้โหชนเสาอีกแล้วซ้ำลูกนี้ก็โอ้ไม่เข้ากรอบอีกบอลมาต่อจังหวะนี้ครับมูเซล่าครับไหลลงมาต่อจังหวะนี้ที่โจชัวคิมมิชครับ คิมมิชจังหวะนี้เอาไงฮะ sprint มาแล้วยังไงต่อแม่งไม่มีใครคิดวิ่งจะวิ่งหาช่องกันเลยหรือไงครับ แล้วบอลมาที่ไคฮาแวตจังหวะนี้ไหลมาต่อครับบอลมาที่จามามูเซล่าคืนมาครับผมจังหวะนี้ค่อยๆฮะ และมาต่อจังหวะนี้ตบมาต่อไคฮาแวตยิงสายลูกนี้ก็โอ้โหเฉียดไปอีกไอ้เหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย มาต่อฮะจังหวะนี้ได้อยู่บอลมาที่โทนี่โครสครับ โครสจังหวะนี้เอาไงต่อฮะโครสจังหวะนี้แทงมาต่อให้เวิร์ด แล้วครับผมเวิร์ดจังหวะนี้เวิร์ดเห็นครับผมเปิดมาต่อแล้วก็โค้งลูกนี้โอ้ก็ไม่ตรงกรอบอีกไอ้เหี้ยฮาแวตเอ้ย ไปครับได้เวลาส่วนนะต้องมาแล้วฮะสักทีฮะ กูโดกันแทงมาจังหวะนี้กูโดกันไปแล้วครับผม
Ideal for the
เอาละเป็นเวลาของกูโดกันบ้างแล้วยิงไปเลยโอ้โหก็ยังไม่เข้ากรอบ แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับผมเอาทางด้านของฟูครุกเข้ามาแทนด้านของไคฮาแวตครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ฮาแวตแม่งไม่ไหวจริง แล้วบอลจังนี้มูเซล่าตัดได้ครับสวยแล้วบอลมาจังหวะนี้แล้วไปแล้วครับผมจังหวะนี้ครับบอลมาต่อที่ฟูคุกจังนี้ยัดเสาแรกไปเลยโอ้โหจนได้นาทีที่82วู้ โอ้โหกว่าจะได้ ไอ้เหี้ย
This up.
โอ้นี่ครับบอลโจนนี้ครับผมดูครับผมฟูคุกครับวิ่งมาก่อนจังหวะนี้แล้วดูครับผมซัดยัดเข้าไปครับฮือสวยจัดสวยจัดจัด โอ้โห เอาละครับผมและเปลี่ยนตัวครับผมเอาเวสออกส่งทางด้านของโทมัสมูลเลอร์เข้ามาครับ มาต่อที่แม็กกินเจ้านี้ไหลมาต่อที่สกอตแม็กโทมิเน่ มาถึงจังหวะนี้ครับแม็กกินแม็กโทมิเน่ จังหวะนี้โดนไล่อยู่ครับผมต่อมาต่อก็เสร็จจะมาโมเซล่าครับผมแล้วก็โอ้โหโดนฝั่งตรงข้ามตัดคืนครับผมแม็กกินเจ้านี้แทงมาต่อแล้วก็โดนลูกนี้โอ้ยเฮียเอ้ยโดนคืนนาทีที่86ครับไอสัตว์เอ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทีมกู โอ้โห เหี้ยเหลือเชื่อ
So here's the replay.
โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมดูครับ
To play this through ball.
โอ้แทงมาหลุดเลยครับผมแล้วจะเข้ามาก็ไม่ทันแล้วครับ
Past the keeper.
แล้วก็หมดเวลาครับผมโอ้โหเสมอกันไป 1-1 ครับ ไอ้เหี้ย โอ้เหลือเชื่อ
Well, Derek.
มาดูสถิติของเกมนี้นะครับผมเยอรมันครับมีโอกาสยิง9ครั้งได้มา1ลูกครองบอลที่ 48% ครับส่งสำเร็จ89ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอล4ชน44ครั้งนะชนะไป15ครั้งนะครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จนะ 87% ยิงแม่นยำ 22% เองครับผมแล้วก็ส่งแม่นยำที่ 83% ครับเชี่ยโคตรกาก กองหน้าเอาละครับคุณผู้ชมมาสรุปนะครับผมก็มี1แต้มเท่ากันนะเยอรมันกับสกอตแลนด์ครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมถัดไปครับผมและเกมสุดท้ายของคลิปนี้เราจะมาเจอกับฮังการีนะครับผมก็ตอนนี้ฮะดูดิครับผม1แต้มเท่ากันหมดเลยนะครับผมยิงเสมอกัน 1-1 เท่ากันหมดนะเหลือเชื่อจริงๆครับผมไปครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันดีกว่านะครับไปฮะนักเตะของเราครับเปลี่ยน1ตำแหน่งฮะกองหน้านะครับผมเอาเป็นทางด้านของฟูคุเข้ามาแทนไคฮาแวร์ตนะครับผมไคฮาแวร์ตนี่บอกเลยว่าเหนื่อยฮะเอาไปเป็นสำรองแล้วกันนะไปครับลุย ไปครับผมก่อนจะไปรับชมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปฮะเตรียมตัวลุยกันดีกว่าครับผม
A game of colossal importance and a stadium packed to the rafters.
let's go ไปฮะกดไลค์กันแล้วหรือยังนะถ้ากดไลค์ กันแล้วก็ขอบคุณ
We can't ask for any more.
คุณผู้ชมนะครับผมที่ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
How could it be otherwise when two high-level sides go head-to-head and toe-to-toe?
ไปครับลุย ไปครับผมบอลเจ้านี้มาที่กุนโดกันเจ้านี้ครับมองครับมองครับผมแล้วก็แทงมาต่อเจ้านี้ครับฟูคุกดึงมาเจ้านี้โอ้โห
See how
มันช้าครับผมฟูคุก
midfield players get to their main striker. Will they stay wide or play through the inside right and inside left positions?
บอลมาที่โทนี่โครสครับเจ้านี้มาต่อนี้ได้อยู่แล้วไหลมาต่อนี้จะมาหมูเสียล่าเรียบร้อย 1-0 โอ้โหก็มาดิครับผม โอ้นี่ครับ บอลจังหวะนี้ครับผมแทงมาต่อที่กุนโดกันแล้วไหลมาถึงจามาโมเซล่าหลุดมาจังหวะนี้ครับผมแล้วดูฮะ
Well, here we can see it again. Bit of time to get his shot away.
โอ้สัดซ้ายหายเลย ครับลูกนี้
That's a really nice goal.
สวยงามครับผมสำหรับจามาโมเซล่าจับสวยแล้วก็ยิงดีครับผม โอ้โหโหดเกิน ค่อยๆดึงให้ฝั่งตรงข้ามเขาดึงกลับไปครับผมบอลมาต่อที่เวิร์ด มาที่นั่นของโทนิโคสครับโทนิโคสไหลมาต่อตัวนี้ครับบอลมาที่จามาโมเซล่าแทงมาต่อครับบอลมาที่ฟูคุกไหลลงมาต่อโอ้สวยสวยกุนโดกันแล้วยิงมาต่อจากวันนี้แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหสวยงาม ทางด้านของเวียสครับผม 2-0 โอ้โหวิ่งตามช่องฮะ โอ้นี่ครับบอลอยู่เนี้ยฟ
Well, just look at this pass from Gundogan, and from here, he never looked like missing.
ลูคุกจ่ายมาที่กุโด กันและมาต่อก็ คืนมาโอ้โหสวยงาม เลยครับผม
That's a lovely goal.
โหดเกิน บอลมาที่สไลด์เปิดข้ามมาผมจังหวะนี้บอลมาที่ด้านของ มิลอสเคอร์เคสจังหวะนี้คิมเม ตัดสวย
Challenge knocks them in their tracks.
บอลมาที่กูโดกันครับกูโดกันจังหวะนี้แทงมาต่อเลยครับบอลมาต่อที่ฟูคุกดึงมาแล้วจังหวะนี้เวิร์ดหลุดและยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห 3-0 ครับ เพิ่งมาไหล
Well, here's the replay.
โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม ฟูคุกนี่ถือว่าเป็นตัวพักบอลได้ดีเลยครับผม
Just look at that power. That was almost unstoppable. That's a great strike.
โอ้โหสุดยอด และมาต่อตัวนี้คิมเมชได้บอลครับผมสวย
Given away by Hungary.
บอลมาที่เอลคลายกูโดกันเจ้านี้จ่ายมาต่อบอลมาที่ฟูคุกเอาแล้วฟูคุกจะเอาบ้างฟูคุกบอกขออนุญาตเอาบ้างเรียบร้อยฮะ 4-0 โอ้โห
Find the finishing touch. Just what the doctor ordered.
โอ้ assist เข้าไปเยอะแล้วครับผมต้องยิงบ้างครับฟูคุก
Well, just look at this again.
นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ ฮะ
The speed of counter-attack is so impressive, but there's still plenty to do from here.
วิ่งมาแล้ว ก็โอ้โหซัดซ้าย แล้วฟูคุกบอก เสร็จกู
He hits it so well, though.
แล้วบอลอยู่นี้ตัดได้อีกแล้วครับผม
An important interception.
มาครับบอลมาที่อิลคายกุโดกันบอกจังหวะนี้จ่ายมาต่อครับบอลมาที่จามามูเซล่าจังหวะนี้ลองปั่นซ้ายหน่อยละกันเรียบร้อยโอ้โหยิงยังไงก็เข้ายิงยังไงก็เข้า
And no one
โอ้นาทีที่37เท่านั้นครับ โอ้ นี่ครับบอลจังหวะนี้
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
ครับผมดูฮะ
He hits it with so much power.
เนี่ยแล้วจังหวะนี้ปั่น ซ้ายโอ้โหสวยจัด
The keeper had no chance. Fantastic finish.
ไปต่อที่ด้านของออเบิร์นแทงมาต่อจากนี้เสร็จด้านของราอุมครับ
Saw the situation developing.
แล้วราอุมบอกกูมาแล้วกูมาแล้วจังหวะนี้ขอ sprint ราอุมบอกกูขอ sprint มาที่ด้านของเวิร์ดจังหวะนี้ไหลมาต่อครับผมบอลมาถือด้านของกูโดกันกูก็ตบมาต่อแล้วฟูคุกยิงก็เรียบร้อยยังไงก็เข้า
Space for Germany in the wide area.
6-0
Defender's just not able to stay with him, and he's having a field day.
โอ้โหยิงไงก็เข้าครับผมเกมนี้
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here.
นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ครับ ผมดูฮะ กูโดกันรับ ช่วงต่อมาผมแล้วตบมาต่อแล้วดูฟูคุก
And then the shot could not be hit any better.
ยิงครับ
Struck with such venom.
โอ้โหยิงไปเสาไกลโคตรคม
Great goal.
โซบอสเจ้านี้เอาไงฮะจ่ายขึ้นมาต่อแบบที่ซาไลตัดได้ครับผม
Shalai. That's how you dispossess your opponents.
และบอลมาที่เวิร์ด และเห็นช่องครับผมจังหวะนี้และพลิกมาต่อฟูคุกโอ้โหฟูคุก จังหวะนี้ขออนุญาตยิงไกลดูสักทีแล้วกันเนอะโอ้โหกุลาซี่เซฟได้ครับ
Well, that's how to out.
บอลจะได้เปิดมาก็เสร็จกองหลังครับผมคิมมิดมาต่อแชฟเฟอร์
Germany couldn't hang on to it.
จังหวะนี้ตัดได้ครับคิมมิชจ่ายมาแล้วจังหวะนี้ฟูคุกม้วนมาต่อแล้วฟูคุกบอกขออนุญาตยิงไกลโชว์ไปอีกทีก็โอ้โหไม่ตรงกรอบ บอลมาที่ด้านของเวิ ร์ด
Plenty of quality in those two sides.
จังหวะนี้เอาไง ครับเห็นฟูคุกไปแล้วแล้วบอลที่ฟูคุกตอกส้นขึ้นมาก่อนแล้วไหลมาต่อจากนี้แล้วตรงกลางว่างแล้วก็กูโดกันปั่นกันเรียบร้อยโอ้โห
Certainly one to enjoy.
7-0 หูสวยเกินต่อบอลโคตรดี นี่ครับ ผมบอลจุดนี้ต่อ
Well, here it is again, and he's just passed that into the net.
มาต่อแล้วดูครับผมแทงมาแล้วดูฮะ
That's a very good finish, you have to say.
โอ้โหยิงแบบไม่ต้องจับเพราะกุโดกันที่โหดเกิน นี่ครับโอ้โหปั่นโค้งๆเป็นไง โอ้โห
Here.
โซบอสเจ้านี้ไหลลงมาต่อครับบอลไหลมาต่อถึงด้านซาไลซาไลเจ้านี้โดนพี่ตาตัดได้ครับบอลมาที่เวิร์ด เวิร์ดจังหวะนี้ไงครับแทงมาต่อครับบอลมาต่อที่กุโดกันกุโดกันไหลมาต่อเจ้านี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฟุคุกสวยแล้วก็มาต่อฮะเจ้านี้กูโดกันกูโดกันเจ้านี้ไหลมาต่อบอลมาที่มูเซล่าแฮตทริกไปเลยโอ้ยเฮียชนเสาและฟูคุกแทนเรียบร้อยครับผมไอ้เฮีย
Put it away to make it a hat.
โอ้ฟูคุกบอกว่าต้องเป็นกูเท่านั้นนะเฮียเอ้ย โอ้ นี่ครับบอลเจนี้ครับผม
Well, what about this? He reacts brilliantly.
มูเซล่าครับผมอุตส่าห์ ยิงนี่ชนโอ้
He's so sharp there.
โห
That's a very good goal.
แล้วฟูคุกก็เรียบร้อยแล้วแบบนี้ โหดเกิน โอ้โห นะครับบอลมาต่อที่ราอุมครับไหลมาต่อที่เวิร์ดบอกจังหวะนี้จัดไป
Florian Wirtz.
ฮะแล้วก็แทง
More live football to come.
มาต่อครับสวยครับ
Will note about our future game with us here on EA TV.
บอลมาที่ราอุม ราอุม บอกจังหวะนี้เห็นฟู คุกอยู่เห็นฟูคุกอยู่อยู่นี่ฟูคุก
Well, the fixtures are coming thick and fast. Should be
รออยู่แล้วโอ้โห ไม่ได้ครับ
Opportunity
แล้วตบมาต่อครับบอลมาที่ด้านของกุรการไหลมาจังหวะนี้ครับบอลมาที่จามาโมเซล่า
Jamal Musiala.
โมเซล่าไหลมาต่อครับผมจังหวะนี้บอลมาที่คิมิดคิมิดเปิดมาที่ฟูคุกโอ้โห แม่งเอ้ยตอร์ปิโดบกไม่โดนเข้าสิครับผมซ้ำไปฮะจังหวะนี้ฮะ บอลมาต่อที่โทนิโคนครับ โทนิโคนบอกจังหวะนี้ไหลมาต่อโอ้โหไม่ดีครับผมแต่บอลจะเข้าทางฟูคุกอีกแล้วครับท่านโอ้โหฉลับครับ
Huge block.
แล้วผมเราจะนี้เปิดมาต่อฟูคุกพร้อมโอ้โหไอ้เหี้ยโหดเกิน
Oh yes, exactly what they were hoping to produce.
เหี้ยฟูคุกโหดเกิน
They delivered the goal.
Well, here's the replay.
โอ้นี่ครับผม เปลี่ยนตัวเดียว
It's certainly a well-driven ball into the area, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
จบเลยครับ ดู ครับมงโคตรแรงครับโอ้โหเหี้ยเอ๋ย
It's a lovely goal.
โหดจัดประหลัดบอก โอ้โหมงแรง แล้วบอลมาต่อที่สไตล์สตาร์ไหลมาต่อที่โซบอสไลและมาจังหวะนี้พี่ต้าได้อยู่ครับ
Support available.
บอลมาที่ราอูม ตบมาตรงกลางบอลมาที่เวิร์ดมาต่อครับบอลไหลมาต่อที่ฟูคุก ฟูคุกตบลงมาต่อครับบอลมาที่ด้านของราอุมราอุมตบมาที่ด้านของฟูคุกเรียบร้อยโอ้โห10 ประตูไอ้เหี้ย10 ประตู โอ้เหลือเชื่อครับผม โอ้นี่ครับบอลเจ้านี้ฮังการีบอก
Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out a teammate here, and the finish is clinical.
บรรลัยแล้วผมเล่นแบบนี้ โอ้แล้ว ตบมาต่อแล้วดูฟูคุกยิงโห คมมากครับ
He just makes it look so easy, doesn't he?
และก็หมดเวลาครับผมโอ้โหเยอรมันชนะฮังการีไปด้วยสกอร์ 10-0 ครับ
Point of view,
เยี่ยโหด เกิน
victory for them. Stuart, sum it up for us.
โอ้โห ฟูคุกครับผม
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
โอกาส 14 ครั้งได้มา 5 เมตรครับ
I was particularly impressed with their play going forward.
สุด ยอด
Really lively, almost.
สถิติเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดเดือดครับผมครองบอลที่ 49% ก็จริงครับแต่มีโอกาสยิง 22 ครั้งเลยนะครับผมได้มาถึง 10 ลูกครับ ส่งสำเร็จ 97 ครั้งครับผม tackle 47 ครั้งชนะไป 9 ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ 93% นะยิงแม่นยำ 68% แล้วก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ 90% ครับโอ้โหโคตรเกินเอาละครับคุณผู้ชมสรุปผลนะครับผมกรุ๊ป A ฮะเยอรมัน 4 แต้มครับผมสกอตแลนด์ 2 แต้มสวิส2 แต้มแล้วก็ฮังการีครับผม 1 แต้มครับผมลบ 10 ด้วยโอ้โหโดนยิงแบบเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเอาละครับและเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมเจอกับสวิตนะครับเดี๋ยวผมจะ simulate match ไปเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหก็เสมอกันไป2-2อีกแล้วครับผมเน้นเสมอฮะจังหวะนี้ไม่รู้จะเสมออะไรนักหนาครับ เอาละครับก็มาสรุปนะครับผมเยอรมันครับผมเข้ารอบด้วยแชมป์กลุ่มนะครับผมมี 5 แต้มนะครับสวิตเข้ารอบมี 3 แต้มครับสกอตแลนด์ 3 แต้มแล้วก็ฮังการีตกรอบนะครับผมมี 2 แต้มนะครับเอาละครับผมรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับผมเราจะต้องเจอกับทีมอะไรครับผมเซอร์เบียนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาลุยกันต่อกันที่ part หน้านะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมก่อนจะจากกันไปครับผมมาดูสถิติตอนนี้กันนะครับดาวซัลโวนะครับผมตอนนี้ฟลูคุครับผมเล่นไป3เกมยิงไป7ประตูครับที่2บูโน่ครับผมซัดไป4เม็ดครับที่3เป็นพี่โดนะครับผมซัดไป3เม็ดครับผมที่4เลวานครับผม3เม็ดแล้วก็ที่5เป็นเปเรสครับผมซัดไป3เม็ดนะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมก่อนจะจากกันไปนะครับผมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับผมสำหรับทีมชาติเยอรมันยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ